สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สามของครูไนท์นะคะและเรื่องสุดท้ายของบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ อ่ะ จำได้ไหมบัญญัติไตรยางศ์เปรียบเทียบยังไงแล้ว อันดับแรก มาลองดูโจทย์ก่อน การใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้ต้องใช้ตัวเลขสามตัวใช่ไหม ถึงจะเป็นบัญญัติไตรยางศ์แต่ว่าเหมือนคลิปที่หนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูตัวเลข สามตัวก็ได้อาจจะเป็นสองตัวก็ได้แต่มันจะมีคำซ่อนอยู่ โอเคนะคะ อ่ะมาลองดูว่าเราจะทำยังไงแล้วเทียบบัญญัติไตรยางศ์ อันดับแรกดูก่อนโจทย์ถามอะไร จะต้องใช้ผ้าอย่างน้อย กี่เมตรใช่ไหมมันถามหาเมตรหรือตัว เมตรเพราะฉะนั้นเราเอาเมตรมาไว้หลังสุด ปึ๊บ แล้วทีนี้เรามาดูว่าตัวเลขเมตรเนี่ย ตัวเลขไหนที่เป็นของเมตรเลขไหนคะห้าเมตรเนี่ยไหม อ่าเขียนเลยห้าเมตร ลอกมา ช่างตัด กางเกง ใช้ผ้าใช่ไหม ถ้าเขียนแค่ห้าเมตรจะรู้เรื่องไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องของอะไรไม่รู้ ต้องลอกมันมาให้หมดอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูต่อว่าห้าเมตรเนี่ยมันไปพ่วงกับสองตัวหรือสามสิบตัว ดูให้ดี มันไปพ่วงกับสองตัวนี่ไงไหม ช่างตัดกางเกงใช้ผ้าห้าเมตรห้าเมตรเนี่ยตัดกางเกงขนาดเดียวกันได้สองตัว เพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันไปพ่วงกับห้าเมตรใช่ไหม ก็ลอกมันมาเลย ตัดกางเกง ขนาดเดียวกัน ได้กี่ตัวคะได้สองตัวอ่า ลอกมาให้หมด และสุดท้ายคืออะไรสามสิบตัวใช่ไหม ถ้าช่างตัดกางเกงเดียวกันได้สามสิบตัวเขียนเลย อ่ะครูไหนเขียนมาให้แล้วไม่เสียเวลา ทีนี้โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาว่าจะต้องใช้ผ้าอย่างน้อยกี่เมตรใช่ไหมเขียนเลย จะ ต้องใช้ผ้า อย่างน้อย อ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำ ใช้อะไรคะคูณทะแยง อย่าลืมนะ คูณทะแยงก่อน แล้วค่อยหาร อืม เริ่มเลยคือเอาสามสิบคูณกับอะไร อ่านี่ไงคูณทะแยง สามสิบคูณกับห้าแล้วไปทำอะไรกับสองคะ แล้วค่อยหารเห็นไหม คูณก่อนแล้วค่อยหารแล้วค่อยหารกับสอง ใช้วิธีอะไรที่ครูไนท์เคยบอกไว้ ตัดทอนใช่ไหม อย่าเอาสามสิบคูณห้าก่อนนะ ลองตัดทอนก่อนมันตัดได้ไหม ตัดได้ไหมคะ ได้ ใช้แม่อะไร แม่สองใช่ไหม สอง หนึ่ง สอง พอดี มันได้แค่แม่สองแม่เดียวเนี่ยข้างล่างใช่ไหม ทีนี้เอาสองขึ้นข้างบน สองหารห้าได้ไหมดูก่อน สองคูณอะไรได้ห้ามีไหม ไม่มีเอาไหมห้า ไม่เอา เพราะนั้นเหลือตัวเดียวคือสามสิบ ดูซิว่าสองหารสามสิบได้ไหม สองหารสามสิบได้ไหม ได้ สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ลงมา สองคูณอะไรได้สิบคะ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือ ศูนย์ ปึ๊บ ตอบเท่าไหร่ สิบห้าใช่ไหม เท่ากับ สิบห้า หน่วย หน่วยอะไร หน่วย เมตร นี่ไง เหมือนกัน หน่วย หน่วยต้องเหมือนกัน ถ้าไม่รู้ว่าหน่วยอะไร ไปดูโจทย์ถามอะไร เมตร ต้องใส่เมตร อย่าลืมใส่หน่วยมาด้วยนะคะ ตอบตอบ จะต้องใช้ผ้าอย่างน้อยกี่เมตร สิบห้า เมตร ง่ายไหม ง่าย มาดูข้อสองด้วย ข้อที่สอง มะม่วงสิบผลราคาหกสิบบาท อุกซื้อมะม่วงสามสิบหกผลจะได้กี่ผล เอ้ย อุกซื้อมะม่วงสามสิบหกผลนะ อุกซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทจะได้กี่ผล อ่ะ ดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไร ถามหาผล เพราะนั้นเราใส่ผลตรงไหน ข้างหลัง โจทย์ถามหาอะไร ใส่ที่จะถามไว้ข้างหลัง ต่อไปมาดูว่าตัวเลขไหนที่เป็นคำว่าผล ตัวเลขไหนคะ นี่ไง สิบผล เขียนมาเลย สิบผลใช่ไหม อะไรสิบผลน่ะ ลอกมาด้วยคือมะม่วงถูกไหม มะม่วงสิบผล อ่ะ แล้วมาดูซิว่ามะม่วงสิบผลเนี่ย มันเชื่อมกับหกสิบบาทหรือสามสิบหกบาท มันเชื่อมกับหกสิบบาทถูกไหม เพราะมะม่วงสิบผลมาราคาหกสิบบาท แต่ที่มันถามคือถ้ามะม่วงสามสิบหกบาทเนี่ย จะได้กี่ผล เห็นไหม ดูด้วย เพราะนั้นหกสิบบาทใช่ไหม เขียนเลย ราคาหกสิบบาทเนี่ย ราคาหกสิบบาทจะได้มะม่วงสิบผล แต่เขาบอกว่าไง ถ้าอุกซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทล่ะ ลอกมาเลย อ่ะ โจทย์ถามว่าจะได้ใช่ไหม จะได้ เขียนเลยว่าจะได้ อย่าเอาคำว่ากี่ผลมานะนั่นมันถาม ไม่เอากี่ เขียนเลยจะได้ อ่ะ ทีนี้เริ่มเลย คูณทะแยงก่อน เริ่ม เอาสามสิบหกคูณกับอะไร คูณกับสิบ สามสิบหกคูณสิบเราค่อยไปทำอะไรกับหกสิบคะ ค่อยไปหาร หาร โอ้ยหารหกสิบ ถูกไหม คูณก่อนคูณทะแยงก่อนแล้วค่อยไปหาร ทีนี้อย่านะอย่าเพิ่งเอาสามสิบหกคูณสิบนะ ทำยังไงก่อนใช้วิธีการตัดทอน ครูไนท์บอกแล้วว่าถ้าเจอศูนย์ทั้งข้างบนและข้างล่างสามารถตัดได้ไหมได้เจอศูนย์ไหม เจอเนี่ยไหมบนล่างเลยบนล่างบนล่าง ล่างแล้วก็บนบนแล้วก็ล่างเพราะฉะนั้นตัดได้กี่ตัวหนึ่งตัวทำไมถึงตัดได้หนึ่งตัว เพราะข้างล่างมันมีตัวเดียวเองอะตึดตึด โอเคไหมคะเดี๋ยวนะจะตัดศูนย์ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างต่อเมื่อเป็นเรื่องของการคูณนะคะครูย้ำ ถ้าเรื่องการบวกห้ามตัด เฉพาะคูณนะคะที่จะตัดศูนย์ได้ ต่อไป ทำได้อีกไหมทำเป็น ลองตัดทอนได้อีกไหมได้แม่อะไร ใช้แม่สองก็ได้แม่สามก็ได้หรือแม่หกก็ได้ใช่ไหมอันนี้มัน หมดไปแล้วใช่ไหม อ่า แม่อะไรดี ครูใช้แม่หกได้เลยไหม ได้ มาลองดู หกหนึ่งหกใช่ไหม ต่อไปหกคูณอะไรได้สามสิบหก หก หกสามสิบหก นี่ไงวิธีการตัดทอน หรือใครบอกว่าคุณไหนหนูใช้แม่สองได้ไหมอ่ะเหมือนที่ครูไนเรียนครูไนสอนนะคะเมื่อเทอมที่แล้วว่าถ้าไม่รู้ให้เริ่มตั้งแต่แม่สองได้ ก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะได้แบบเดียวกันโอเคไหมคะ นี่มันเหลืออะไรบ้างเนี่ยวงไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาเขียนใหม่ เท่ากับหกคูณหนึ่งส่วนหนึ่ง แล้วหกคูณหนึ่งได้อะไรหก ส่วนหนึ่งเอาไหม ไม่เอา ก็ถ้าหารกับหนึ่งมันก็ได้ตัวนั้นนะคะเพราะนั้นตอมตอบเลย หน่วยอะไรหน่วยอะไรก่อนหน่วยผล อย่าลืมหน่วย ตอมตอบ หกผล การบ้าน ไม่ใช่ข้อเดียวค่ะอ่า หน้าต่อไป อุ้ยเลขเยอะจังเลยมาเดี๋ยวครูช่วยทำเลขเยอะ ข้อสี่ โจทย์ถามหาอะไรหาเยนใช่ไหม หน่วยเยนนะมีนะของญี่ปุ่นนะคะหน่วยจะเยนไม่เหมือนบาทบ้านเรานะคะ ค่าเงินของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะบ้านเราจะใช้คำว่าบาทแต่อย่างเงี้ยญี่ปุ่นก็ใช้คำว่าเยนนะ เพราะฉะนั้นเยนไว้ข้างหลังว่ามันถามถูกไหมคะ อ่ะแล้วมาดูซิว่าเยนนี่คือตัวเลขไหน ไหนเลขอะไรไหนเยนมีไหมอันนี้บาทบาทอันนี้เยน ขีดเลยปึ๊บ อะไรกี่เยนหนึ่งร้อยเยนอะไรคือหนึ่งร้อยเยนรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องก็คืออะไรถ้าเงินญี่ปุ่น ลองมาเลย ถ้าเงินญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเยน แล้วมาดูว่าหนึ่งร้อยเยนเนี่ยเงินญี่ปุ่นหนึ่งร้อยเยนเนี่ยมันเชื่อมกับสามสิบสามบาทหรือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท เชื่อมกับ สามสิบสาม บาทนั่นเอง ดูคำเชื่อมด้วยนะ ปึ๊บ โอเคไหมคะ แลก เป็น เงินไทย ได้ สามสิบสาม บาท ต่อไปเป็นอะไร แจ๋วมีเงินใช่ไหม สองร้อย บาท โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา จะแลกเป็นเงินญี่ปุ่น ได้กี่เยนไม่เอากี่ อ่ะทีนี้เริ่มคูณทะแยง มา เรียบร้อยใส่หมดแล้วใช่ไหมมาคูณทะแยง ปึ๊บ เอาอะไรเอาหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คูณกับอะไรคะคูณกับหนึ่งร้อย คูณก่อนแล้วค่อยไปทำไมไป หารกับอะไร สามสิบสาม อืมทีนี้เลย มีคนบอกโอ้โหคูณไหน มันเยอะมากเลยหนูต้องเอา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คูณกับหนึ่งร้อยหรอคะแล้วค่อยหารสามสิบสามเพราะมันตัดศูนย์ไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่มีศูนย์ข้างล่างอย่าพึ่งอย่าพึ่งถึงแม้จะตัดศูนย์ไม่ได้ก็จริงการจะตัดศูนย์ได้ต่อเมื่อมีทั้งข้างล่างและข้างบนแต่นี้ข้างล่างมันไม่มีศูนย์ใช่ไหมมันมีแต่ศูนย์ข้างบนเพราะฉะนั้น ตัดข้างตัดศูนย์ไม่ได้ค่ะเหลือวิธีเดียวคือวิธีการตัดทอน ดูซิว่าวิธีการตัดทอนได้ไหมถ้ามันตัดไม่ได้ค่อยเอามาคูณกันโอเคไหมคะ มาเดี๋ยวครูสรุปให้อันดับแรกเนี่ยวิธีการทำนะดูศูนย์ก่อน ดูศูนย์ก่อนว่า บนล่างเนี่ยตัดได้ไหม เป็นยังไงดูนะ ดูศูนย์ก่อนบนล่างตัดได้ไหมอันนี้มีศูนย์ไหม บนล่างมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเอาได้ไหมไม่ได้ก็จะเข้าสู่ข้อที่สอง ข้อที่สองคือ ตัดทอน ดูว่าตัดทอนได้ไหมตัดทอนคือเอามาหารกันทั้งข้างบนและข้างล่าง ถ้าไม่ได้แล้วจริงๆถึงจะไปข้อที่สามก็คือ คูณ กันก่อน แล้วค่อยหาร โอเคไหมคะทำตามสามขั้นตอนนี้ก่อน ขั้นแรกเราดูศูนย์แล้วใช่ไหมไม่มีทางข้างบนและข้างล่างมันมีแค่ข้างบนเพราะฉะนั้นศูนย์ไม่เอาข้อหนึ่งต่อไปลองใช้วิธีการตัดทอนตัดทอนคือแม่อะไรแม่สองได้ไหมเนี่ย ต้องดูตัวข้างล่างก่อนใช่ไหมสองคูณอะไรได้สามสิบสามมีไหม ไม่มี ตัดจากแม่สองเป็นแม่อะไรแม่สาม มาดูที่ว่าสามหารสามสิบสามได้ไหม สามหนึ่งสามลบกันเหลือศูนย์ดึงสามลงมาสามหนึ่งสามลบกันเหลือศูนย์เป๊ะลงไหมลง ใช้แม่สามแต่ เราจะตัดกันเลยได้ไหมไม่ได้เราต้องดูก่อนว่าข้างบนเนี่ย มีตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งอะที่หารสามได้ไหมมาดูหนึ่งร้อยก่อน หนึ่งร้อยหารสามได้ไหม เอ้ยสามหารหนึ่งร้อยได้ไหมคะ ไม่ได้ลองไปตั้งดูนะ ต่อไปตัวที่เราจะพิจารณาคือ เอ่อเขียนตรงไหนดี โอเขียนตรงนี้นะ โอเคนะคะลองเลยลองตั้งหารดูถ้าไม่ลอง เราจะไม่รู้เลยว่ามันหารได้ไหม สามสี่สิบสองลบกันเหลือหนึ่งดึง สองลงมา สามสี่สิบสองลบกันเหลือศูนย์ดึง ศูนย์ลงมา สามศูนย์ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ดึง ศูนย์ลงมาสามศูนย์ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ ลงไหมลง ตัดได้ไหมสามได้เริ่มเลย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ นี่ไหมวงมาให้แล้ว ไอ้สามสิบสามนี่มันได้เท่าไหร่ กลายเป็นสิบเอ็ด แล้วหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเนี่ยมันกลายร่างเป็นอะไรสี่พัน สี่ร้อย อย่าเพิ่งตอบดูก่อนว่าสิบเอ็ดเนี่ยมันหาร สี่พันสี่ร้อย ได้อีกไหม หารได้ไหม ไม่รู้ต้องลอง นี่นะกูเอา สี่พันสี่ร้อย มาหารนะ สิบเอ็ดคูณอะไรได้สี่มีไหมไม่มีใส่ ศูนย์ สิบเอ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบกันเหลือ สี่ดึงสี่ลงมาหารเป็นนะง่ายๆ สิบเอ็ด สี่ สี่ สิบสี่ใครไม่ได้การหารทักมาเลยนะลบกันเหลือศูนย์ดึง ศูนย์ลงมาสิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ดึง ศูนย์ลงมาศูนย์ ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ ได้เท่าไหร่ลงไหมลงเพราะมันไม่มีเศษ กลายเป็นอะไร สี่ร้อย เพราะฉะนั้นตัดได้อีกไหมได้ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดใช่ไหม สี่พันสี่ร้อย เหลืออะไรเหลือสี่ร้อย ปึ๊บ อ่าวงนี้นี่วงวงวงมันตัวไหนบ้างกันมั่ว หนึ่งนี่คงไม่เอาแล้วนะข้างล่างเนี่ย เท่ากับสี่ร้อยคูณหนึ่งร้อยใช่ไหม อ่ะได้เท่าไหร่ ใส่สี่มาก่อนแล้วศูนย์กี่ตัวสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่จะไปตั้งคูณอยู่นะสอนแล้วนะ วิธีการดูถ้ามันคูณกันแบบนี้แล้วมันมีเลขศูนย์คูณกันสองตัวอย่างเงี้ย สองฝั่งอ่ะให้ใช้วิธีการ เอาตัวเลขคูณกับที่มันไม่ใช่ศูนย์น่ะเพราะฉะนั้นสี่คูณอะไรที่เป็นไม่ใช่ศูนย์คือหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่แล้วค่อยบวกศูนย์ ศูนย์มีทั้งหมดกี่ตัวก็ใส่ไปให้หมด ในที่นี้ศูนย์มีกี่ตัวสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ก็ใส่เลยสี่ตัวจบเลยง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น บาทหรือเยน เยน นี่หน่วยดูไว้ดีหรือดูตรงนี้ก็ได้เพราะนั้นตอบมาตอบ ตอบสี่หมื่น เยน ฟังดูของเขาเยอะนะของเขาสี่หมื่นเยนแต่ตีราคาบ้านเราคือเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทเอง โอเคไหมคะ ค่าเงินแต่ละค่าไม่เหมือนกันนะ เนี่ยคือ คือวิธีการทำเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะใช้ได้ในชีวิตประจำวันเราเลยถ้ากรณีที่เราไปต่างประเทศถ้าไปต่างประเทศเขาจะไม่รับเงินบาทของเรานะคะเขาจะรับเงินของประเทศเขา เราต้องใช้วิธีการแลกเงิน นี่แหละ เหมือนอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยเยนแลกเป็นเงินไทยได้สามสิบสามบาทใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนเราเอาเงินหนึ่งถุงหนึ่งถุงไปแลกเขาเนี่ยเรามีเงินสามสิบสามบาทเราจะแยกแลกเงินญี่ปุ่นได้หนึ่งร้อยเยน และถ้าเราไม่ได้มีเงินสามสิบสามบาทล่ะ เรามีเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทล่ะ เนี่ยก็เลยใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เข้ามาในชีวิตประจำวันเรา ก็จะได้เท่าไหร่ สี่หมื่น เยนโอเคไหมคะต่อจากนี้ใครไปต่างประเทศก็สามารถคิดเงินเองได้แล้ว ว่าจะแลกเป็นเงินต่างประเทศได้เท่าไหร่โดยใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อ่ะทีนี้การบ้าน การบ้านหน้าสิบสองและสิบสามค่ะนี่หน้าสิบสอง ทำทุกข้อนะลอกไปกระทั่งวิธีครูไนท์ที่เขียนไว้ด้วยนะ ลอกไปให้หมดนะคะ อันไหนที่ครูไม่ได้ทำไปทำเองเพิ่มนะ แต่ว่าต้องส่งมาทุกข้อนะคะหน้าสิบสองและ สิบสาม อ่าสงสัยตรงไหนถามมาได้นะคะนี่คือเรื่องสุดท้ายของเทพบัญญัติไตรยางศ์และ และเราจะขึ้นในเรื่องของร้อยละและ ในคลิปที่สี่